บทนำ ดี เอฟ หนึ่ง หรือที่รู้จักในชื่อ ดองเฟิงหนึ่ง ตงเฟิงลบหนึ่ง เป็นหนึ่งในบทเริ่มต้นของโครงการพัฒนาขีปนาวุธของสาธารณรัฐประชาชนจีน เรื่องราวของมันเชื่อมโยงทั้งเทคโนโลยีที่ได้รับอิทธิพลจากโซเวียต และความพยายามของจีนในการสร้างความสามารถด้านจรวดของตนเองในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ประวัติความเป็นมา ต้นกำเนิดของ ดี เอฟ หนึ่ง มาจากโครงการย่อยที่มีรหัสโปรเจกต์ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า ซึ่งพยายามออกแบบโดยอิงแบบจากจรวดโซเวียตโดยเฉพาะรุ่น อาร์ สอง เอส เอส สอง ในช่วงแรกมีความร่วมมือและข้อมูลจากสหภาพโซเวียตแต่ความร่วมมือนั้น ถูกยุติลงกลางคัน ทำให้วิศวกรจีนต้องประยุกต์ปรับปรุงและทดสอบด้วยตนเองก่อนจะมีการยิงทดสอบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของวงการจรวดจีน ลักษณะทางเทคนิค ภาพรวมไม่เชิงยุทธวิธี ดี เอฟ หนึ่ง เป็นจรวดแบบหนึ่งขั้น Single Stage ใช้เชื้อเพลิงของเหลว แอลกอฮอล์ รวมกับออกซิเจนเหลว เป็น oxidizer motor ขับเคลื่อนมีต้นแบบจากเครื่องยนต์โรด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ใช้ในต้นแบบโซเวียต โดยมีระยะทำการโดยประมาณราว ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถบรรทุกหัวรบได้ในระดับประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม ข้อมูลเหล่านี้สะท้อนถึงการออกแบบในยุคเริ่มต้นที่เน้นการสร้างความสามารถพื้นฐานด้านขีปนาวุธการทดสอบและการประจำการ การทดสอบบินของ ดี เอฟ หนึ่ง ถูกบันทึกไว้ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยการยิงต้นแบบและการทดลองจำนวนจำกัด การผลิตจริงมีอยู่ในปริมาณจำกัด และระบบนี้ไม่ได้ประจำการยาวนาน ถูกทดแทนด้วยโครงการต่อมาที่มีช่วงและความสามารถเพิ่มขึ้นเช่น ดี เอฟ สอง และตระกูล ดี เอฟ รุ่นต่อต่อมา ซึ่งพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งในด้านระยะและการปรับใช้ ความหมายเชิงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ แม้ ดี เอฟ หนึ่ง จะไม่ใช่ระบบที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายหรือยาวนานแต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเชิงปฏิบัติอย่างมาก ต่อการพัฒนาความสามารถด้านขีปนาวุธของจีน เป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างฐานความรู้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการออกแบบและผลิตขีปนาวุธรุ่นต่อๆมา ซึ่งในระยะยาวส่งผลต่อสถานะทางยุทธศาสตร์ของจีน ในภูมิภาคและในเวทีโลก มรดกด้านเทคโนโลยีและบทเรียน บทเรียนจากโครงการ ดี เอฟ หนึ่ง ไม่ได้อยู่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการพึ่งตนเองด้านอุตสาหกรรมการทหาร การถ่ายทอดความรู้เชิงวิศวกรรม และการจัดตั้งสถาบันวิจัยที่ต่อยอดสู่โครงการที่ซับซ้อนขึ้น การพัฒนา ดี เอฟ หนึ่ง สะท้อนความพยายามของจีนในการเรียนรู้จากแบบแผนต่างประเทศแล้วค่อยๆสร้างนวัตกรรมและปรับให้เข้ากับบริบทของตนเอง สรุปบทส่งท้ายสำหรับผู้ชม ดี เอฟ หนึ่ง คือบทเริ่มต้นที่มีความสำคัญแม้อายุการใช้งานสั้นและจำนวนจำกัด แต่มันคือก้าวแรกของสายผลิตภัณฑ์ดองเฟง ซึ่งต่อมาเติบโตจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่หลากหลาย และมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ระดับภูมิภาคและโลก การเข้าใจ ดี เอฟ หนึ่ง จึงไม่ใช่เพียงรู้จักระบบทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการมองเห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้านเทคโนโลยี และนโยบายที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทหารได้ ถ้าต้องการฉันสามารถขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นเน้นมุมมองเชิงเทคนิคเชิงปริมาณมากขึ้น หรือเพิ่มส่วนคำถามปลายวิดีโอ แจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลย